เทสสูตรลอยปลากดครับ ลอยปลาหนัง ใช้หม้อแปลงแกนเฟอร์ไรต์ แล้วก็ เป็น SCR นะครับ ที่ผมทดลองก็ใช้ BT 151 นะ กล้องไม่โฟกัส แสงไม่พอ แล้วก็จะมี คาปา 450 โวลต์ 47 UF 2 ตัวอนุกรมกัน ประมาณนี้ครับ C ไมล่า104 แล้วก็ DB 3 R 15K กับอะไรผมก็จำไม่ได้ น่าจะ 220K เมื่อกี้เป็นฝั่งทางออก อันนี้ทางเข้าก็จะมี R 2 ตัว ผมใช้ 220 กับ 100 แล้วก็ไดโอด อันนี้ผมใช้ปรับเล่นเฉยๆไม่ใช้ก็ได้นะครับ ส่วนทรานซิสเตอร์ก็ D718 5 ตัว ตัวใดไม่ได้ใช้ สูตรนี้ต้องการความถี่สูงนะครับ ในการประจุ C ผมลองความถี่ต่ำๆแล้วมันประจุช้านะครับ หม้อแปลง ผมทำไม่แน่นก็จะมีเสียงดังหน่อย ในคลิปเวียดนามจะเสียงเงียบมากนะครับ เพราะว่าเขาพันแน่น อันนี้ผมแค่ทดลองเฉยๆถ้าไม่ผ่านผมก็ แบบว่าจะแกะออกพันใหม่ กระตุกขาออกนะครับ ลองกับหม้อแปลงแกนเหล็กแล้วมันไม่ได้นะครับมันประจุช้า ถ้าเป็นแกนเฟอไรต์จะประจุได้ดีกว่านะครับ มันจะชาร์จได้ดีกว่า การปล่อย discharge ก็จะโอเคกว่านะครับ เรื่องความร้อน SCR ไม่มีนะครับ ไดโอดไม่มี ขาออกไม่มีความร้อนนะครับ ส่วน ขาเข้าก็ อุ่นๆนะครับไม่ถือว่าร้อนนะ อุ่นๆ เพราะว่าไม่ได้ใช้ไดขับอันนี้ ใช้กระแสน้อย ใช้ขับแค่ตัวนี้ธรรมดาเลยไม่ได้ใช้ไดไม่ได้ดาริงตัน จะประมาณนี้ ถ้าพันแน่นๆก็จะเสียงเงียบมากผมดูในคลิปเวียดนามเงียบมาก ประมาณนี้ครับขอบคุณที่รับชม